อยู่กันในเกม grow a garden กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ที่คลิปนี้ผมก็จะมาทำการรออัปเดตอีเวนต์ fairy ที่จะเข้ามาใหม่นะฮะก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้รอให้จาเดลมาขายสปริงเกอร์ด้วยนะฮะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเป็น <laughs> อ๋อมันคือดิสโก้อันนี้ฮะ โอเคแล้วก็รอแล้วกันนะผมก็ ต้องไปปลูกแครอทเพิ่มมาเนี่ยเอาไว้เก็บสถานะแต่ว่า <laughs> ไอ้ต้น bone blossom ไอ้ผล bone ของผมอะที่อันใหญ่ๆอะก็คือ มันชอบ bug ค่าสถานะก็คือถ้าเกิดแบบเอาสไปโนย้ายไปให้หมดอะมันจะ bug แบบเต็มสวนแบบบึ้มสวนแล้วก็บังไอ้ลำต้นของ bone blossom ไปเลยนะฮะแบบบังไปเลยอะบังมิดไปเลยอะแบบเราไม่สามารถย้ายได้เลยนะฮะ <laughs> ผมต้องแบบย้ายสถานะ ออกมาใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ที่มันจำเป็นน่ะซึ่งมันลำบากแบบมากๆเลยฮะ การมีแบบผลใหญ่นะแล้วก็ต้นของผมมันเล็กไงต้นโบนอ่ะ ก็คือถ้าเกิดจะทำมันก็แบบเสียเวลาเกินไปผมเลยไม่ทำต้นใหญ่นะมันแบบมันทำนานนะฮะมันทำยากกว่าผลใหญ่อีกมั้งแล้วนี่คืออะไรเป็น <laughs> ลำโพงอันใหญ่นะ โอเครออัปเดตนะฮะ ตอนนี้คือก็มารอใน กับคุณโอ๊ตแล้วก็คุณคาเอะนะฮะก็พี่เคนคือติดธุระนะฮะวันนี้คือไม่ได้มา live stream มีแต่คุณโอ๊ตที่ live stream อยู่ในช่องนะฮะ แล้วก็โอ้โหนี่คือของคาเอะนะนี้เป็น bone blossom นะ จัดว่าใหญ่อยู่นะผมว่า มาต่อไปคือเป็นอีเวนต์อะไรจันเดลเรารออยู่ รอเอาพวกแกนสปริงเกอร์นะฮะ เนี่ยผมแบบโคตรใหญ่ <laughs> ผลแบบใหญ่นะนี่คือประมาณสัก293โลนะอันนี้ ผมก็ถือว่าใหญ่นะ <laughs> อันนี้คือก็ถือว่าใหญ่นะสำหรับผมอะแบบมันใหญ่มากครับแบบสามารถเดินเล่นได้แบบสบายๆในบนนี้นะ เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ฮะใครอะไรมา ถือ ต้นโบนใครนะ น่าจะเป็นของคาเอะป่ะ โหนกนี่แบบ <laughs> นกตัวแบบพอๆกับผลโบนเลย อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อมันต้องเอาถั่วป่ะ มันต้องมีผู้เล่น4คนนะแต่ว่าเซิร์ฟของผมก็คือมีแค่ <laughs> 3คนนะฮะ ผมก็คัดแค่นี้แหละนะครับผมไว้ใจ เฉพาะพี่เคนแล้วก็คุณโอ๊ตแล้วก็คาเอะนะครับผมไว้ใจแค่3คนนี้นะ ผมสามารถโดดขึ้นมาได้เลยตรงนี้ ใช้ bug ไอ้นี่ฮะไอ้ bug โดดอะโดดขึ้นมาได้เลยตรงเนี้ย เป็นโคตรเจ๋งเลยฮะ ไปเจอสูตรนี่มา ต้องไงต่ออ่ะมันต้องแบบมันต้องมี4คนน่ะ แต่เรามีแค่3ไง ก็ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วกันนะช่างมันแล้วกัน แล้วก็รอให้เขาขายพวกแกนสปริงเกอร์ไงอยากจะได้นะฮะ ผมก็กะว่าจะทำผลใหญ่อีกสัก1ผลแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอให้ทำวันจันทร์แล้วกัน แต่ผมไม่อัดนะคลิปเพราะว่าขี้เกียจอัดนะฮะ มันจะบั๊กผลนะดิมันจะบั๊กผลบังนะเนี่ยบังต้น bone blossom ของผมมาดิ เพราะว่าต้นของผมมันเล็กไงมันเป็นข้อเสียของต้นเล็กนะ ขี้เกียจทำต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่คือมันต้องใช้โอ้โหใช้เวลานานนะ นานกว่าทำผลอีกนะไอ้ต้นใหญ่เนี่ย มันทำยากใช้ reclaim แบบเยอะ ตอนนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันมืดตึ๊บเลยเฮ้ยนี่ไงมาขายแล้ว เป็น lollipop ทำไมผม warp ไม่ได้ฮะเน็ตช้าไปเนี่ยเอ้าทำไมมันขาวโกนแบบนี้ โอ้โหอันนี้ก็เหรอ ไอ้ Squid Game นี่โอ้โหมันแล้วมันก็โหลดไม่ถึงตรงนู้นนะนกฮูกผมไม่เห็นนกฮูกนะ ไงวะเนี่ย ต้องกะจังหวะปะโอ้ยอ้าวไม่ได้เหรอเฮ้ยมันไม่เห็นนกฮูกอะ บ้าเอ้ย ไงเนี่ย มัน generate ไม่ถึง เฮ้ยอันนึงนะโอ้ยต้องดูคุณโอ๊ตปะต้องดูคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตวิ่งมาอยู่ แต่ก่อนนะผมขอหยุดก่อนเฮ้ยเริ่มเห็นต้นถั่วบังอะ แป๊บนึงนะ ต้นถั่วมันบังนะ โอเคไปไปไปเฮ้ยหยุดก่อน อาหารมาแล้วฮะ อีก1 นาทีก็ได้อยู่อะ แล้วก็ไปเลยไปไปวิ่งวิ่งวิ่งอีโอเคได้อยู่ได้ <laughs> เกือบแล้ว แล้วก็เร็วที่หันไปหันไป วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดก่อนแต่มันหันมาไวฮะ มันจะมีบางจังหวะที่มันหันฟุบมาเลยอะ ถึงตรงกลางมันถึงจะหันนี่ไงนี่ไงแม่งหันฟึบมาแล้ว อ่ะ โหคุณโอ๊ตนี่ไปไวมากฮะเอ้ยเกือบเกือบเกือบ ไอ้คาเอะยังไม่ไปถึง <laughs> คุณโอ๊ตกำลังเชียร์อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเริ่มใหม่นะฮะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ ไปหันไปดิหันไปหันไป แล้วก็วิ่งไปเลยแล้วก็หยุดก่อน โหยแม่งหวาดเสียวหวาดเสียว เฮ้ยน่าเรารู้นะนายปะโถ ไปไป หยุดก่อน ทีนี้ไม่หันหันมาแล้วฮะ มันต้องกะจังหวะดีๆให้ตรงนี้ ตอนนี้ไปเลย เรียบร้อยแล้วก็มาซื้อ lollipop ก่อน2อันเองเหรอเนี่ย โอเคฮะประมาณนี้แหละ แล้วมีอะไรขายอีกปะ มีอันอื่นมาขายไหมเนี่ยไม่มีอันอื่นมาขายเลยนะอันนี้ แล้วคุณคาเอะคุณคาเอะยังไม่มา <laughs> ยังยืนนิ่งเลยฮะ ยืน AFK หรือว่าดู live stream ไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าไลฟ์คุณโอ๊ตก็ดีเลยอยู่นะ มาฮะตอนนี้ก็ได้อะไรวะเนี่ยอ๋อมันเป็นอันนี้ว่ายน้ำว่ายน้ำมา เนี่ยแล้วก็มาดูต้น bone blossom ผล bone ดิต้นอะไร <laughs> ผล bone นี่แบบใหญ่นะ293 กิโลถ้าเกิดได้สักประมาณสัก300กว่าๆผมว่าน่าจะบึ้มกว่านี้เพราะว่าพี่เคนเขาทำได้นะ300กว่าโลอ่ะแบบบึ้มเลย แต่ผมกลัวตอนย้ายสถานะมันจะบึ้มเกินไปอะดิมันจะบึ้มจนแบบจนส่วนผมพังอะดินะฮะ ก็ถือว่าแบบใหญ่สำหรับผมนะแบบใหญ่อยู่นะฮะอันนี้ แล้วติดอะไรโอ้สไปโดผมไปก๊อปมาแบบกินผลมากินสถานะผลมาเต็มเลย <laughs> นะฮะกลัวจะออกจากไอเนี่ยจากห้องแล้วมันเข้ามาใหม่แล้วมันจะบั๊กอะนะฮะมันโคตรหวาดเสียวเลยตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันบั๊กนี่แบบแย่นะต้องแบบย้ายกลับไปใหม่อีกอะซึ่งมันจัดว่า <laughs> ลำบากนะลำบากคนมาก เฮ้ยอันนี้มันเป็นมินิเกมโดดขึ้นไปฮึบเอ้ยแต่ก่อนนะติดติดโอเคไปไปไปชึบแล้วก็ตรงนี้ โดดมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เราเคยทำได้อยู่แล้ว ชิวๆอยู่แล้วตรงนี้ เอ้ยอย่าโดนเส้นแดงโอเคแล้วก็โดดขึ้นไป ตรงนี้แหละตรงนี้คือมันต้องแบบ <laughs> วัดใจเอ้าคุณโอ๊ตตรงนั้นไปแล้วนะผมก็โดดทางนี้แล้วกัน แต่ว่าอันที่สองอะ อันที่สองนี่ผมรอคุณโอ๊ตมาเป็นหนูทดลองให้ดีกว่า <laughs> โอเครอฮะรอหนูทดลองนะฮะตอนนี้ โดดทางนี้ฮึบแล้วก็โดดไปทางนี้อ่ะ เอ้าล่วงเหรอตรงนั้นน่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เรารู้ทริคแล้ว โดดไปทางนี้ฮึบ ไปฮะไปฮะ ชิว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  ตรงนี้แหละฮึบอย่าโดนอย่าโดนไม่โดนโอเคเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมันโดนอะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้นี่มัน เฮ้ยผมยังไม่โดนเส้นแดงเลยนะ อะไรเนี่ยแหลกเหรอเซิร์ฟแหลก ไม่เงย หัวร้อนหัวร้อน <laughs> หัวร้อน gaming โอเคไปฮะไปฮึบ ตรงนี้แหละต้องระวังเส้นแดงดีๆเลย ชึบชึบ เอ้ยเกือบเกือบโอเคโดดไปแล้วก็ตรงนี้ฮะหนึ่ง แล้วก็ทางนู้น สองไปโดดไปเลย แล้วก็ตรงนี้นี่คุณโอ๊ตเขาดูผมนี่หว่าเขาดูผมล่วงเมื่อกี้นี้ <laughs> เลยแบบรู้ทริคโถ่เว้ยโอเคโดดไปอย่างนี้อึ๊บ เอาคุณโอ๊ต <laughs> ล่วงไปแล้ว นี่ชนะแล้วเมื่อกี้คุณโอ๊ตล่วงอะ <laughs> โดดล่วงไปแล้วฮะ เราได้ป่ะอีกอันหนึ่ง เฮ้ยได้มาแล้วโหยเยี่ยมเลยผมไว้ทำบั๊กโดดสูงนะฮะผมชอบมาก เอาไว้แบบเล่น ว่างๆนะฮะมาเดี๋ยวรอคุณโอ๊ตก่อนคุณโอ๊ตมาป่ะเนี่ย มาหรือยังเนี่ยเอ้าหมดเวลาเอาล่วงเลย ล่วงแบบไปเลยนะฮะตอนนี้ เอ้ยอันนี้คือโอ้ยมากันเยอะเลยวะ <laughs> เฮ้ยมีทั้ง black hole มีทั้งภูเขาไฟระเบิดแล้วมีทั้งว่ายน้ำนะตอนนี้ฮะเอ้ยมันจะมี Easter egg ป่ะ เฮ้ยแต่ว่าต้องเอาซื้อ lollipop ก่อนกี่อันเนี่ย โอ้ย11อัน เยี่ยม เยี่ยมมาเลยซื้อมาเลย แล้วก็มีไข่อีกไหมเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ที่นี่นี่หว่าไอ้เพชรชาร์ดนี่หว่าโอเคต้องซื้อนี่คือจำเป็นอยู่เผื่อแบบเขาให้ craft ของอะไรได้นะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอ้ยเหมือนจะมีอะไรมาอีกปะ จานเดล อ๋อเป็นจานเดลพ่นอันนี้ใส่ มันคือพลาสมาป่ะนี่มันคือพลาสมาฮะแต่ว่าผมกลัวมันจะ bug ไงถ้าเกิดใส่พลาสมาให้กับ Bone Blossom อ่ะ ผมไม่รู้ว่าสถานะอันไหนมันทำให้ผลมันใหญ่เกินจริงหรือว่า bug แบบผลไปเลยอ่ะผมก็ไม่ทราบฮะแต่ว่าผมจะเอาแบบสถานะน้อยๆดีกว่าวะ <laughs> เราแบบ เราไม่ต้องการแบบเงินเยอะนะฮะเงินมันหาได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมันบางส่วนที่ก็อีกเรื่องเนี่ยนะครับผมไม่ชอบให้เป็นบางส่วนเลย มันลำบากนะฮะ โอเคเดี๋ยวบินไปกับคุณโอ๊ตแล้วกันนะ บินหาพวก Easter egg อ่ะมันจะมี Easter egg อยู่นะไอ้สปอนบ๊อบเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเฮ้ยเรามาถึงผิวน้ำแล้วตรงนี้นี่ไงเป็นผิวน้ำนะนี่ แล้วผมถือแบบ <laughs> ถือ raptor ยักษ์นะ ตัวโคตรใหญ่อ๋อไอ้นี่ไอ้ต้นโบนผมนี่แบบไอ้ต้นอะไรนะผลโบนของผมอะมันแบบสูงแบบเหนือน้ำเลยว่ะนี่ แบบเหนือน้ำแล้วแต่ขอทำการขึ้นเฮ้ยเอ้าขึ้นไม่ทันล่วงเลยเฮ้ยล่วง map เอ้ยไม่ล่วง map โหอยู่ตรงนี้อยู่ตรงแบบตรงกระดูกพอดีเลยโอ้โหแล้วทำไมแสงมัน <laughs> แสงมันจ้าเหลือเกินทำไมมันโคตรจ้าแล้วโอ้โหแม่งแสบตาเลยตรงนี้มันติดช็อคปะ น่าจะติดช็อคแล้วมันก็ทำให้แบบเป็นแสงมันเอ้ยแต่มันก็สวยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนแหละนะถ้าเกิดมันมี <laughs> buff อื่นมานะ แต่มันสวยดีอ่ะ อยากให้มันล็อกแต่อันนี้อ่ะ <laughs> มันแบบมันจ้าแล้วมันสวยมากอะนะฮะชอบอ่ะ สีแบบ เด่นชัด เด่นชัดมาก โอเคฮะตอนนี้คือมีอะไรอ๋อนี่ไงอัปเดตมาแล้ว นี่ fairy อีเวนต์ fairy มาแล้วเยี่ยมไปเลยแล้วต้องทำยังไงเนี่ย ทำไงไม่รู้ฮะเพิ่งมา อีเวนต์เพิ่งมาฮะแล้วมี master sprinkler มาขายด้วยแล้วกันนะ ต้องไปซื้อก่อน ว่าไปที่เน็ตเป็นอะไรเนี่ยเน็ตมันช้าแล้ว คนเล่นกันเยอะแล้วเปล่าตอนนี้โอเคซื้อเลย ซื้อเลย เอ้ากดซื้อไม่ได้เอาเน็ตเอาเซิร์ฟ lag ฮะเอาเซิร์ฟ lag <laughs> อัพปุ๊บเซิร์ฟ lag ปั๊บเลย โอเคประมาณนี้แหละเอาแต่คุณคาเอ๋มันวิ่ง <laughs> วิ่งอยู่กับที่นะ โอ้ยนี่คืออะไรนะอ๋อเป็นสถานะใหม่ป่ะแล้วสไปโนผมก็ก๊อปอีกแล้วฮะ เดี๋ยวแม่ง bug อีก <laughs> กลัวแม่ง bug Bone Blossom มาก อ๋อมีคนเปลี่ยนสวนมันเลย lag นะคุณโอ๊ตเขาเปลี่ยนสวนนี่หว่าถึง lag ถึงว่าทำไมมัน lag นะคุณโอ๊ตนี่เองเปลี่ยนสวนกับคาเอะเนี่ย lag เลยเนี่ยวิ่ง <laughs> วิ่งกับที่ มันโหลดไอ้ต้นของคุณโอ๊ตไอ้ต้นบอดี้บัตอ่ะคือต้นมันแบบยาวเกินอ่ะนะฮะต้องโหลดอีกนานอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวต้องทำภารกิจอันนี้ไอ้ fairy อันนี้มันต้องทำยังไงอ่ะ นะฮะ เฮ้ยมี egg มาขายมีไข่ ตำนานมาขายนะ มาซื้อก่อนมาซื้อก่อน มาซีมาซี เอาไว้แบบเอาไว้เปิดเล่นๆอ่ะนะเอาไว้เปิดแบบเอาเวลเอาตัวยักษ์เล่นๆแล้วกันอันนี้ แต่ก็คือมันน่าจะเอาไข่ไอ้แมวมาขายนะ แบบเอาไข่แมวมาสัก10 อันอย่างเงี้ย โอ้โหทำไมแครอทมันเยอะเหลือเกินจานเดียวใส่มาสต็อกเยอะแบบสุดๆจนไม่อยู่เลยเนี่ย แต่แป๊บนึงนะต้องไปดูดิ หรือว่ามันต้องใช้แครอทในการทำอีเวนต์วะแต่ต้องลองซื้อมาป่ะ เฮ้ยแต่ว่าเห็นคุณโอ๊ตบอกว่ามันต้องใช้ดอกไม้อ่ะดอกไม้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะดอกไม้อันไหนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเลื่อนดูก่อน ต้องใช้ไอ้ดอกดีอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ดาฟิตเดสอะไรเนี่ย นะฮะ แล้วก็ ใช้ประมาณนี้เหรอ แล้วก็ต้องเก็บให้ได้สถานะไอ้ fairy ด้วยฮะ ไม่ต้องรีบปลูกปะเนี่ย ผมว่าต้องรีบปลูกก่อนแล้วก็เก็บนะฮะเดี๋ยวมันจะหมดไงมันมา1 ชั่วโมงนะไอ้อันนี้อีเวนต์เนี้ย มาทุกๆ1 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งต้องรีบทำแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะไปไง ต้องรีบซื้ออุ้ย49 อันโอเคซื้อเลยนี่แหละนี่แหละของดีของเด็ดนะเอามาเอามาเอามาแล้วตังค์ผมที่โคตรเยอะ <laughs> ตังค์ผมนี่แบบโคตรเยอะเลยฮะ เผื่อใครแบบที่ยังไม่สังเกตนะผมว่าคุณโอ๊ตกับคุณเคนก็ยังไม่สังเกตหรอกว่าตังค์ผมมันเยอะ <laughs> นะฮะ ไม่มีใครสังเกตเลยโอเคเดี๋ยวพิมพ์นี่ก่อน ก็คือไอ้ seed อันนี้อะ แล้วก็ไปปลูกแค่ไปปลูกไปปลูก ต้องรีบปลูก รีบปลูกแบบเยอะๆเลยโอเคใส่ไป ฮึบฮึบโอ้ยแล้วสัตว์เลี้ยงมันบัง นกยักษ์มันบังนะนกยักษ์นี่แบบโคตรใหญ่ตัวแบบอย่างใหญ่เลยบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มอ่ะ มันคือไคจูไงนกไอ้เนี่ยนกยักษ์เนี่ย โอเคเดี๋ยวทำการวาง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 ไปวางไปวางไป แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าเราขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวช่องเก็บของเนี่ยมันจะเต็มนะเก็บพืชอะเก็บพวกผัก แล้วก็ต้องรอให้มันโตอีกอะเนี่ยโอ้โหมันจะโตนานปะอันนี้ น่าจะไม่นานละมั้งดอกไม้นะแล้วอะไรมันติดอ๋ออันนี้ติดไอ้นี่ใหม่ฮะเป็น buff fairy ใหม่นี่ไงโหเป็นสีแบบม่วงๆ ชมพูชมพูอ่อนๆหน่อยๆนะฮะนี่ก็จะว่าสวยนะสีสวยมาก อ่ะนี่ฮะดอกไม้ที่ติดสถานะ fairy ใหม่มาแล้วต้องไปส่งให้กับตรงกลางวะเนี่ยแต่มันสวยนะเนี่ยมันสวยแบบถ้าเกิดเราเดินแบบเนี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหมันแสงสวยมากนะฮะ มาซิมาซิ ต้องส่งให้กับไอ้แท่นน้ำเนี่ย <laughs> เป็นบ่อน้ำพุเนี่ย ต้องกดตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ กดไอ้นี่ปะแผ่นนี่ปะเอานี่ไงแล้วก็เอ้ยนี่คืออะไรอะ ต้องกดไงกดอันที่1อันที่2ไม่ติด กดอันกลางปะ ทำไมมันกดแล้วมันไม่มาเอาแล้วผมไปกดเอาแล้วได้อะไรมาเนี่ยเอา แล้วมันเพิ่งขึ้นแล้วผมไปกดพอดีเป๊ะๆอะไรแล้วก็ผมไม่ได้เลือกเลยอ่ะ อ๋อมันแบบมีให้เลือกแบบอีเวนต์หมูไงนี่ฮะ เมื่อกี้นี้แม่งกดผมกดแบบปุ๊บไปเลย แล้วมันเพิ่งขึ้นอ่ะมัน delay อะไรอ่ะเซิร์ฟ lag เหรอ โอ้เซิร์ฟแบบ lag มากเลยอัปเดตเนี่ย สงสัยแบบคน on กันเยอะมั้ง คนทำอีเวนต์กันเยอะเลย <laughs> มันเลย lag นะ โอเคเดี๋ยวค่อยทำนอกรอบดีกว่าวะเพราะว่าอีเวนต์นี้คือน่าจะนานน่าดูเนี่ย น่าจะทำอีกนานต้องสะสม buff อันเนี้ย fairy อีกนานเลยอ่ะ โอ้เป็นอีเวนต์แบบนี้ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือที่อัปเกรดเหรอ เหมือนมันต้องใช้เป็นเงินไอ้ที่มันขึ้นนะ500เนี่ยค่อยไปศึกษาที่หลังแล้วกันค่อยไปดู คนอื่นว่ามันต้องทำอย่างไงเดี๋ยวผมไปกดผิดพลาดไป <laughs> โอเคครับก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันในอีเวนต์ fairy นะฮะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะก็โอเคไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอไปทำอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะตอนนี้